ครูไปช่วยจัดด้วยนะครับ ของเราเยอะเลยอาจจะต้องเป็น
ขณะนี้ ท่านประธานพิธีนะครับ นายอังกูร ศิลาเทวากูล ผู้อำนวยการศูนย์อปพรจังหวัด ขณะนี้ ได้เวลาเหมาะสมแล้วนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการ
ทั่วไป อันจะเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ศูนย์อปพรจังหวัดกระบี่ ได้ร่วมกับคณะกรรมการประสานงานร่วมของจังหวัดกระบี่วันนี้มีสมาชิกอปพรเข้าร่วม200 นาย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญ
ปฏิญาณตน ในพิธีชุมนุมสวนสนาม เนื่องในวันอปเป็นพลัง ของแผ่นดินว่า หนึ่ง
ภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่าน
นี่เรื่องแสงสูงมากนะเนี่ย
เนื่องในวันสำคัญนี้ อาสาสมัคร และเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพล
หัวหน้าส่วนราชการวันนี้ก็มาหลายท่านนะครับท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธร
เพราะฉะนั้นหน่วยงานภาครัฐจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับสาธารณทุกวันนี้ โลกเปลี่ยน ภัยต่างๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
523 เริ่มต้นปฏิบัติการอปพรเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2500
สาธารณสุขของพี่น้องประชาชนและสังคมสืบไปบัดนี้ได้เวลาสมควร
ครับขออนุญาตกล้องนี้นะครับ
ร่วมกับสมาชิกอปพรทุกท่านนะครับพร้อมทั้งนะครับหัวหน้าศูนย์ราชการทุกท่านนะครับ
ครับอันนี้รุ่นใหม่ครับ ครับ คัดกันมาหลายชั้นเลยครับ
ท่านทิบดี
นั่นคุณไกรนาราครับ แต่ว่าสมัยก่อนนี่ก็เป็นล็อกที่นู่นเลยครับที่ดินแดง
ก็จะเป็น
ป่าครับ
ก็ขอเชิญเจ้าหน้าที่ประจำ หลังจากเสร็จพิธีแล้วนะครับ ในช่วงบ่ายนั้น จะเป็นกิจกรรมกีฬาสำคัญนะครับ